เอาอีกละเด้อพี่น้องบัดนี้ผู้ใดเข้ามาแล้วก็บ่เห็นภายนอกบัดนี้เนาะ เป็นจังซี่เนาะบัดนี้ ขออภัยนะครับเดี๋ยวอขึ้นไลฟ์ใหม่นะเพื่อนนะ เดี๋ยวอขึ้นไลฟ์ใหม่หน้าจออว่างหมดเลย ก็เป็นจังซี่ระบาดนี่พี่น้องเอ้ยเน็ตตัดเน็ตตัด กี่คนดูแล้วนี่กี่คนแล้วนี่ ขี้ไล่ พอไม่เห็นเลยนะครับเพื่อนนะ เอาไล่ไปแล้วเนาะบอกอยู่ผู้เดียวเลยล่ะ มามา นี่ยังวะ หน้าจอนี้ว่างเลยนะครับเพื่อนนะ อีกเครื่องนี้เห็นนะครับเครื่องนี้เห็นอยู่ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ จะคนละครับจะคนละ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์มาเห็นแต่ไม่รู้ว่าผู้ใดมาเนี่ยพี่น้อง มา เอารถเนาะไออ คือจะงุ้มเศร้าอยู่ผู้เดียวแหละพี่น้อง สวัสดีทุกท่านนะนี่เห็นแล้วนะครับทุกท่านนะ อย่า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 คุณนายอย่า สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ เห็นผู้ใดแน่นี่ เห็นพี่ก้อยเห็นพี่คำล้อ เห็นพี่พี่มนพรพี่มนนะครับ ใครได้เลขทูปปู่หกแปดนะครับวันนี้อชอบเลขทูปปู่นะครับเลขสูตรเลขสูตรมันไปชนกับเลขทูปปู่พอดีนะครับอเลยตัดออกนะครับกันนะ นั่งทำสูตรเลยตัดออกนะ เมื่อนี้มักเลขทูปปูได้พี่น้องสิบออกสามตัวสบ หนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยแชร์ตอนนี้กี่คนละ ฝากกดแชร์ให้อหน่อยเด้อ เอาตัวที่ออกเด้อจ้ะอ บอดีเนาะพี่ก้อยเนาะเอาตัวที่ออกมันวะ ออคิดว่านะ เลขทูปปู่เนี่ยวันนี้สวยนะเพื่อนนะ หกแปดมาเต็มเนาะเลขทูปปู่นะเพื่อนนะใครที่ตามนะครับต้องศรัทธาก่อนนะครับเพื่อนนะ ต้องศรัทธาก่อนนะครับถึงจะได้นะวันนี้นะ ออได้หกเก้าหกแปดนะครับหกแปดนี้ได้ ได้เต็มเต็มเลยครับพี่น้อง ในไลฟ์สดออฟันหนึ่งตัวเดียวใครที่จะวิ่งวิ่งลูดนะครับรอบปกตินะ ออฟันหนึ่งตัวเดียวนะเพื่อนมาศูนย์หนึ่ง สี่กับไปอยู่ข้างหน้าคือว่าศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งหกหนึ่งก็ได้ หนึ่งร้อยท่านเข้ามาเร็วๆหนึ่งร้อยท่านเข้ามาเร็วฝากกดแชร์ให้ออหน่อยเด้อ มีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มครับมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่ม ฝันเห็นพระเทพ ตีเป็นเลขตัวใดนะครับพี่ก้อย ตีให้แน่สิซื้อน้ำ <laughs> อ๋อเป็นแต่เมื่อยแต่โอ้เมื่อยค่ะครับเมื่อย ที่แรกว่าจะนอนดิ ที่แรกว่าสินอนเลยสิบ่ไลฟ์สดครับพี่น้องย่านนอนย่านนอนบ่ตื่นย่านบ่ทันไลฟ์สดย่านบ่ทันส่งโพยเดี๋ยวออทำโพยก่อนเตรียมแคปเอาเลยนะครับออทำโพยแล้วเตรียมแคปเอาเลยนะครับกันนะใครไปก่อนไม่ได้นะครับ ใครไปก่อนไม่ได้ขอหนึ่งร้อยท่านตอนนี้สี่สิบสองท่านครับตอนนี้สี่สิบสองคนหนึ่งร้อยคนเข้ามาเร็วๆใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มนะครับมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มนะครับกันนะ ตอนนี้ยี่สิบเก้าแชร์หนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยท่านเข้ามาขอหนึ่งร้อยท่านพอนะครับ เดี๋ยวเลขออกว่าบ่เห็นเนี่ยพี่น้องเขียวมาเด้อ พี่ออนุมา ขอสามตัวตรงๆค่ะขอให้ปังเด้อพี่น้องเด้อ
มากินข้าวลูกมา มาเร็ว มาไม่เห็นของไหนกินไปนั่งของเนี่ย โอ้ย
หกแชร์ลงกลุ่มค่ะวันนี้ไม่ได้ดูกิจงานค่ะสาธุ ขอให้ปังๆครับพี่กนิกานะครับก็เอาอยู่ในห้องวีก็ได้นะครับใครที่จะใครที่เข้าห้องวีก็จิ้มลิงก์เดี๋ยวออยังไม่ปักลิงก์ให้ เห็นลิงก์ไหมครับ เข้าไปเลยครับเข้าฟรี ปักลิงไงวะ เข้าไปเลยเข้าฟรีเข้าฟรีฟรีเร็วๆ ตอนนี้สี่สิบเจ็ดคนหนึ่งร้อยคนเข้ามาเร็วใครเข้ามาแล้วกดคอมเมนต์ขึ้นมา ใครเข้ามาแล้วกดคอมเมนต์ขึ้นมานะครับให้มันเด้งนะครับเพื่อนนะ เพราะว่าหน้าจออข้างบนไม่รู้ว่ากี่คนนะครับอดูอยู่ในเครื่องนี้นะครับเพื่อนนะดูอยู่ในอีกเครื่องนะ ดูอยู่ในอีกเครื่องนะครับถึงจะรู้นะเพราะว่าเครื่องนี้ว่างเปล่า เครื่องนี้ว่างเปล่า เตรียมแคปเอาเลยนะครับ เขียนก่อน เขียนก่อนพี่น้องเขียนก่อน เราจบไลฟ์เราลบเลยนะครับเพื่อนนะ ค้างไลฟ์บ่ได้พี่น้องเดี๋ยวโทษเดี๋ยวเพจมีปัญหา เข้าใจกันเนาะใครที่อยู่ก็ขอให้ปังนะครับ ใครที่อยู่ก็ขอให้ปังนะครับฝากกดแชร์นะครับตอนนี้สี่สิบสี่คน คนหายไปใส่หมด คนบ่เอาใบขาวแล้ว พี่น้องเขาบ่เอาใบขาวสงสัยสิตามตะถูปูครับพี่น้องเนาะ เสี่ยวตะถูปูมา ทูปูวันนี้ขอให้เฮงนะครับขอให้ปังๆ ขอให้มาสามตัวเด้อพี่น้องเลขเลขมันชนนะครับแปดหนึ่งเก้า เลขมันชนกับเลขตารางกับเลขสูตรนะครับกันนะแปดหนึ่งเก้าเลขทูปปู่นะ แปดหนึ่งเก้าเลขทูปปู่นะครับกันนะใครจะตามทูปปู่ก็ตามนะครับใครจะดูใบขาวใครจะดู มันสิมาศูนย์อยู่บ่พี่น้อง ใครจะดูสายด่วนจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเข้าไปได้เลยขอกับแอดมินสวัสดีครับพี่หนูดีนะครับ สวัสดีครับพี่หัวใจไก่ชนนะครับกันนะสวัสดีครับอ๋ออ่านอยู่ในเครื่องนี้นะเครื่องนี้มันมองไม่เห็นนะครับ เครื่องนี้มองไม่เห็น กลัวสูญหายครับออไพ่ เดี๋ยวให้ดูนะครับเม็ดเดียว ใจตรงกันนะครับพี่บุญเต็มเม็ดเดียวนะครับกันนะวันนี้นะครับเม็ดเดียวในใบขาวศูนย์ห้า มีศูนย์ตลอด <laughs> เม็ดเดียวใบขาวศูนย์ห้า ขอบอกนะครับกันนะเม็ดเดียวใบขาวศูนย์ห้าให้เม็ดเดียวกันเลยพี่น้องนะ ให้เม็ดเดียวกันเลยนะครับ นะ เม็ดเดียวใบขาวศูนย์จะมาไหมกลัวศูนย์นะครับกันนะกลัวศูนย์แต่ คือผมมักศูนย์แต่กลัวศูนย์แต่มีติดศูนย์นะครับว่านะสายด่วนก็มีศูนย์นะครับสายด่วนก็มีศูนย์เม็ดเดียวนะครับกันนะสายด่วนจิ้มลิงก์เข้าไปดูเลยนะครับเม็ดเดียว เม็ดเดียวสายด่วนศูนย์แปดนะครับเม็ดเดียวสายด่วนศูนย์แปดเลขชุด สองหนึ่งศูนย์แปดนะครับบอกเลยอ่าบอกเลยจำได้แล้วพี่น้อง สายด่วนจิ้มลิงก์เข้าไปนะครับสายด่วนจิ้มลิงก์เข้าไปใครจะไปดูเลขชุดใครจะไปตัดเล่นนะครับทุกท่านนะถ้าฟังเฉพาะเสียงอนะครับฟังเฉพาะเสียงอไม่ ไม่ถนัดก็เข้าจิ้มลิงก์เข้าไปดูในโพยนะครับทุกท่านนะ หนึ่งร้อยท่านเข้ามาเร็วๆ อ๋อไม่ค้างไลน์นะครับกันนะ อ๋อไม่ค้างไลน์นะครับ กลัวศูนย์เนาะออกกลัวศูนย์ศูนย์ย่านศูนย์ศูนย์ได้พี่น้อง เม็ดเดียวของอศูนย์ห้านะครับเพื่อนนะเม็ดเดียวของอศูนย์ห้านะใครจะเอาตัวเดียวก็เอานะครับเพื่อนศูนย์ห้าศูนย์แปดนะครับเพื่อนนะ เดี๋ยวอจะให้ดูโพยขอเขียนก่อน นะ อจะให้ดูโพยขอเขียนก่อน ใครพร้อมพิมพ์คำว่าพร้อมมาเร็วๆ ใครพร้อมพิมพ์คำว่าพร้อมกันมาเร็วๆ พร้อมปะ ไปปะ เรียนปะพี่น้อง <laughs> แนวทางนะเป็นแนวทางนะเพื่อนนะเป็นแค่แนวทางพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาหน่อยเร็ว พิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาหัวใจรัวๆไปเลยเฮ้าพี่น้อง บ่สน <laughs> สายลุยลุยอย่างเดียวครับสายลุยลุยอย่างเดียวนะเพื่อนนะห้าบาทสิบบาท สายลุยลุยอย่างเดียวห้าบาทสิบบาทพ่อ รอ พุธพุธกับศุกร์ เล่นเบาๆนะครับห้าบาทสิบบาท วันจันทร์เราค่อยไป วันจันทร์เราค่อยไปอัดเนาะวันจันทร์เราอัดนะครับเพื่อนนะวันจันทร์สูตรวันจันทร์ยังไม่พลาดนะครับเพื่อนนะสูตรวันจันทร์นะครับที่มันเคยแตกที่มันเคยแตกบนล่างแล้วแตกสามตัวก็สูตรวันจันทร์นะครับเสาร์อาทิตย์นี่พลาดแล้วนะครับเพื่อนนะ ดูวันจันทร์ดูวันจันทร์นะเพื่อนนะอดใจไว้รอวันจันทร์นะวันนี้ก็เล่นสนุกสนุกก่อนนะครับเพื่อนนะ วันนี้เล่นสนุกสนุกกดพร้อมกันมาหัวใจรัวๆเร็วๆ หนึ่งร้อยท่านเข้ามาเร็วๆหนึ่งร้อยท่าน สวัสดีคนดูหกสิบสามคนครับ อย่าลืมเลขทูปปู่นะครับเลขทูปปู่ชนชนกับเลขสูตรนะครับเพื่อนนะเดี๋ยวอตัดออก เดี๋ยวก็สิเขียนลายตัวครับพี่น้องเดี๋ยวเขียนลายตัวเดี๋ยวคนบ่เข้าใจ หนึ่งร้อยท่านเข้ามาเร็วตอนนี้ห้าสิบเก้าคน เตรียมแคปเอาเลยนะครับใครไปก่อนพลาดนะครับเพื่อนนะอ๋อไม่ค้างไลน์นะครับไม่ค้างไลน์นะ สวัสดีคนดูหกสิบสามคนมาเข้ามาแล้วฝากกดแชร์นะครับฝากกดแชร์มีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มนะครับใครเข้ามาใหม่กดติดตามหน้าเพจกดกระดิ่งกดถูกใจนะครับเพื่อนนะกดกระดิ่งกดถูกใจเข้ามาแล้วเตรียมแคปเอาเลย นะครับหกสิบหกท่านนะครับหนึ่งร้อยท่านเข้ามาเร็วๆหนึ่งร้อยนะ ฟันเม็ดเดียวนะครับทุกท่านนะเม็ดเดียวนะ ระวังเลขกับกับหัวนะครับตัวฟันนะครับทุกท่านนะเม็ดเดียวของเรานะครับ เตรียมแคปเอาเลยนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวอขอเขียนแป๊บหนึ่ง กับศูนย์หนึ่งอ่ะพี่น้อง นั่นเลขมันมา เลขมันไรเลยได้นี่ ศูนย์สองศูนย์สี่ ศูนย์สามศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์สามก็ไม่น่าจะมานะครับศูนย์หนึ่งเนาะ มาอย่างกับมามา เข้ามาแล้วเตรียมแคปเอานะครับสวัสดีครับพี่รัตนพรนะครับ ขอให้ปังๆนะครับขอให้ปังๆเตรียมแคปนะครับเตรียมแคปนะ แคปแล้วเราลงไลฟ์เลยนะพวกกันนะ ดูย้อนหลังไม่ได้เด้อนอกจากจะเข้าห้องวีนะพวกกันเข้าห้องวีนะครับกลัวพลาดไปเอาสายด่วนเข้าห้องวีจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วบอกว่ามาจากออไพมีที่ให้แทงนะครับบาทละเก้าสิบหกนะครับบาทละเก้าสิบหกนะครับพวกกันนะสองตัวบาทละเก้าสิบหกสามตัวเจ็ดร้อยสิบตัวโตร้อยยี่สิบห้านะครับพวกกันนะ ศูนย์ตรงเจคนดังเจใสครับ <laughs> เจก้อยหรือเจหน่อย ศูนย์สิไม่กว่า แต่ว่ามีศูนย์อยู่นะครับทุกท่านนะสายด่วนก็มีศูนย์ แต่ออไม่ชอบศูนย์นะครับไม่ชอบบมักศูนย์เลยพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเข้ากับไปตามสูตรนะ หกสิบห้าท่านหนึ่งร้อยท่านมาเร็วๆเดี๋ยวอจะให้แคปแล้วใกล้เสร็จแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวจับสามตัวกัน เจอะไรครับพี่ก้อยครับ หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่งห้า หนึ่งเก้าห้า บ่เบิ่นหาหาบ่ก็มีแต่หา บอกคนใจบาทละร้อยรถลูกค้าจะได้หลายบ้านเฮ็ดบ้านบ้านเฮ็ดที่ลูกค้าหลายครับบ้านบ้านเฮ็ดที่ลูกค้าหลายตอบตอบประท่านครับพี่น้อง แอดมินเราเยอะนะครับแอดมินเราหลายคนอยู่นะครับเพื่อนนะแต่รอบเรานี่ตอบไม่ทันนะครับแอดมินเราเยอะมากนะครับเพื่อนนะ หลายสิหลายสิบคนอยู่ครับพี่น้องแต่ตอบไม่ทันนะเพราะว่าบ้านในบ้านบ้านเฮดทีที่อที่ออยู่กับเขานะเพื่อนนะที่อไลฟ์สดนะครับที่ให้ทุกท่านเข้าห้องวีนะ สมาชิกก็ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพัน กว่า เจ็ดพัน หนึ่งเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ห้าเตรียมแคปนะครับทุกท่านนะ เขียนก่อน ติดติดติดไว้ครับพี่คำรอครับ ตัวออกมากี่หลีมือมือนี้เลขทูปูนะครับพี่น้อง มักเด้เลขทูปู ที่แรกก็ทำสูตร ที่แรกก็ทำสูตรออกมานะครับทุกท่านนะทำสูตรออกมามัน มันได้ มันได้ศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าครับพี่น้อง ศูนย์แปดหนึ่งเก้าทีนี้มาตัดออกมันมันจะได้อยู่แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับทุกท่านนะ สูตรนี้อยู่ในใบขาวนะครับสูตรนี้อยู่ในใบขาวแต่เลขมันชนนะทุกท่านนะเลขมันชนเลขมันชนแต่อก็เลยไม่ไม่ใส่นะใครจะตามเลขทูปปู่ก็ตามไปเลยนะครับทุกท่านนะใครจะตามเลขทูปปู่ก็ตามไปเลย เสียเสียเสียอย่างนอกมันนี่เนาะ เสียเสีย เสียเสียนว่ะ เสียเสียนเสียเสียนเลขเลขทูปปูบ่โอ้ยบ่เอาเลขทูปปูเนาะ เสียเสียนเสียดาย แปดหนึ่งหนึ่งแปดมัก เลขทูปปูนะอย่าทิ้งนะทุกท่านนะออไม่ทิ้งนะทุกท่านนะ ออก็จะจิ้มเม็ดเดียวตัวฟันแล้วก็สายด่วนสายด่วนก็จิ้มอยู่ตัวเดียวศูนย์แปดนะครับศูนย์แปด มันจะมาหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ อ่าเตรียมเลยนะครับออเสร็จแล้วนะทุกท่านนะมาเร็วๆมา วัดดวงกันไปเลยครับพี่น้อง ใครจะจิ้มเม็ดเดียวใครจะจิ้มตัวฟันนะครับขอหัวใจรัวๆขอให้หัวใจรัวๆทุกท่านขอหัวใจรัวๆเรามาแตกเหรียญหกเจ็ดครับ เหรียญหกเจ็ดเหรียญหกเจ็ด เหรียญหกเจ็ด โอ้บ่บ่เอาหกแปดว่ะบ่เอาหกแปดเลขตุปูเนาะพี่น้องเนาะ หกเก้าก็ได้ ออฟันหนึ่งนะครับออฟันหนึ่งในไลฟ์สดนะครับทุกท่านนะ ออฟันหนึ่งนะฟันหนึ่งตัวเดียวใครที่ชอบวิ่งลูดนะปกติออฟันหนึ่งให้หนึ่งตัวเดียวเลยนะหนึ่งตัวเดียวใครที่ชอบวิ่งลูดนะครับทุกท่านนะแต่มันแค่แหลด แค่แดดไปออกสี่ศูนย์หนึ่งแล้วไปออกขึ้นอย่างสี่ศูนย์หนึ่งอ่ะโอ้ยพี่น้องเลย อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่นะ สวัสดีคนดูเจ็ดสิบหกคนครับ มันแค่แลดออกไปไปออกสี่ศูนย์หนึ่ง เคล็ดแรดดีเนาะแม่นครับพี่ก้อยเคล็ดแรดดีดี หนึ่งซีกับว่าหนึ่งซีได้เบิ่งนี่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 หนึ่งซีกับอยู่นี่ออกก็จิ้มนะเพื่อนกันนะสี่ศูนย์หนึ่งมานะ เคล็ดแรดดีดีแต่เด่นๆนะครับ เตรียมแคปนะเด่นๆนะครับเม็ดเดียวนี่ก็คือเม็ดเดียวนะเพื่อนตัวฟันตัวฟันกับเม็ดเดียวนะเด่นๆหกเก้ามานะครับวันนี้นะหกเก้านะครับตามมาหลายวันนะเพื่อนนะ มาใครแคปแล้วกดหนึ่งมา ใครแคปแล้วกดหนึ่งมา ออมักเล็กทูปูครับอออมักทุกใบครับพี่ติ๋วครับก็คือ นะเพื่อนนะ อจะจิ้มนะเพื่อนนะ แล้วก็สายด่วน นะครับสายด่วนมีตัวเดียวนะเพื่อนนะ สายด่วนมีตัวเดียวนะครับศูนย์แปดนะครับสายด่วนนะที่อจะเล่นนะเพื่อนนะ จิ้มไว้ครับพี่น้อง ศูนย์แปดหนึ่งนะครับมันจะมีศูนย์หนึ่งอยู่นะครับเพื่อนนะให้เข้าไปดูสายด่วนใครชอบตัวไหนก็ลองจิ้มดูใครแคปแล้วกดหนึ่งมาให้อนะครับเพื่อนนะ แคปแล้วกดหนึ่งมาให้อนะครับ ตัวนี้นะครับคงไม่งงเนาะถ้าใครเข้ามาใหม่อย่างงงเด้อเพราะว่าอเขียน ตัวที่อจะเล่นนะครับเพื่อนนะ ตัวที่อจะเล่นแล้วก็เลขธูปปู่นะครับ ดูเลขธูปปู่นะ วันนี้ใครยังไม่ได้เลขธูปปู่อย่าลืมตามนะครับ สวัสดีคนดูแปดสิบท่านนะครับสวัสดีคนดูเก้าสิบท่านนะครับนี่นะครับเพื่อนนะ นี่นะครับเลขธูปปู่ ที่จริงสูตรนี้นะพวกกันนะ ที่จริงสูตรนี้นะครับ นี่นะอที่อจะลงนะครับ นี่นะเลขชุดนะครับ เลขชุดนะครับ เลขชุดลองเอาไปเล่นเลขชุดดู ลองเอาไปเล่นเลขชุดดูนะครับผม สอง มันสีส้นกัน หนึ่งศูนย์แปดนะครับอีกชุดนะครับพี่น้อง สายด่วนนะครับ ก็เลยเก้าหนึ่งนะครับเพื่อนนะเก้าหนึ่งแล้วก็ได้อีกมาตัวหนึ่งนะครับตัวจะเป็นตัวนี้นะครับเก้าแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเก้าแปดนะครับเพื่อนนะหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเก้าแปดก็คือมันตรงกับเลขอจะลงในใบนะครับ มันตรงกับเลขธูปปู่นะครับว่าจะลงในใบอก็เลยไม่ลงนะครับ จะลงในใบก็เลยไม่ลงนะครับเลขมันชน เราก็จิ้มเฉพาะตัวที่ชอบนะ จิ้มตัวที่มักครับพี่น้อง นี่ เลขธูปปู่มันชนกันไหมบ่ ชนกันกับตัวนี้นะว่านะกับสูตรตัวนี้นะนี่ ดูนะหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ห้านะครับหนึ่งเก้าศูนย์ห้านะเพื่อนนะ หนึ่งเก้าศูนย์ห้านะเลขสูตรตัวนี้นะ ดูศูนย์กับหนึ่งขอให้มาขอให้ปังนะครับ ขอให้มาขอให้ปังนะครับ คือบริษัทล่ะ นี่นะครับเลขธูปปู่นะเลขธูปปู่นะแต่มาแล้วนะครับหกแปดนะครับหกแปดมาแล้ว นะหกแปดมาแล้วนะครับ เลขธูปปู่นะครับที่อจุดสามน้อยก็ไม่มีพลาดนะครับยังไม่มีพลาดนะครับสามตัวนะยังไม่มีพลาดเลยนะครับเพื่อนนะตั้งแต่จุดมาสองร้อยกว่าดอกนะ ใครจะวิ่งรูดสายน้อยนะใครจะวิ่งรูดดูเลขธูปปู่เลยนะเพื่อนนะฮาเทียมาสามน้อยฮาเทียมาสามตัวเลยพี่น้อง สวัสดีครับพี่นันทนวันนะครับ นี่นะครับ แคปเอาเลยนะครับแคปเอาเลย อันนี้จะเป็นสายด่วนนะครับอันนี้จะเป็นสายด่วน จะเป็นสายด่วน อย่างงงนะครับอย่างงงท่านที่เข้ามาใหม่นะ ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ เลขธูปปู่ก็น่าเล่นติดสามตัวไปบ้างนะครับติดสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ ขอลงไลน์กันบัดนี้ ขอลงไลน์ไปกินข้าว <laughs> กินข้าวเที่ยงครับพี่น้องข้าวเที่ยง เมื่อยครับ วันนี้ขอให้โชคดีขอให้แตกสามตัวพี่อะพี่แตกเล่าเด้อพี่น้องเด้อเบาๆนะครับเราค่อยไปอัดวันจันทร์ นะใครที่สายลาวใครที่ เอฟ ซี ใครที่ เอฟ ซี หวยลาวใครที่ เอฟ ซี สปปลาวนะครับทุกท่านนะ เราค่อยไปอัดวันจันทร์นะครับเราค่อยไปเล่นวันจันทร์วันนี้ห้าบาทสิบบาทนะครับทุกท่านนะออก็ไม่เล่นเยอะนะวันนี้นะ เหรียญเมื่อไรครับพี่น้องค่อยไปเล่นวันจันทร์ ลงดีจ้าเดี๋ยวลื่นบันได <laughs> มาพาลงนะพี่ก้อย <laughs> เอาขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดีขอให้ปังๆเด้อ ลองเอาไปจิ้มดูนะครับบ้านเอทีจิ้มได้นะทุกท่านนะออรับประกันให้นะครับไม่มีชิงไม่มีหนีจิ้มลิงก์เข้าห้องวีเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบพระคุณที่เข้ามารับชมกดแชร์ให้นะวันนี้ก็ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ